เรามาชมครับ เอาออกจากอูเอาออกจากอูมาแล้ว ลองระบบนะครับ เดินออกจากอูครับ เอาออกจากมาแล้ว อ่ะ มันทำงานวะ มันบ่ทำงาน
ต้องใช้น้ำมันไหม ไม่ดูด ปั๊มดูด
มันเราใส่ผิดด้านไหมวะ
อ่าครับ เทสระบบก่อนเรากลับอูครับ ว่าจะผ่านไหม เสียงยังหวานเหมือนเดิมครับ ระบบ ระบบการทำงาน ลองดูครับ อันนี้ลองเช็คระบบ นี่อย่าง
อะไรอ่ะข้างหลัง
สายพานปีนวะ
สายพานตัวไหน
เฮ้ย
ไอเส้นเส้นกลางที่สามเนี่ยบางหันมันปีนอ่ะพอลงตู้ปุ๊บมันเข่าขึ้นมา
อืม
สายพานตู้นี่
เออ เส้นสามอ่ะ
มันดันกันหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ เอาออกมาจากกูแล้วก็มาลองระบบติด ว่าเสร็จ นี่บอ ไล่ระบบครับ อ๋อ ลองระบบไฟเขาครับ เออ เออ ไป ไปเลยไปเลย เยอะหน่อยไปเลยวะ ไล่เช็คระบบเสร็จแล้วครับ จะ ท่อทรงเขาครับเอามาดัด มันบ่ตรงเลยได้ดัดครับ
ใจเลือดเนี่ย
ใจเลื่อนอยู่แท้ นี่ครับ เอามาดัด
สมบัติ
ไปของเฮาอีกบ่นะ
ของห้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
นี่ครับ มา ดัดเนี่ยมันตรงครับ มันสีขางจะจะ จน เสียงกับไม่ครับคือเก่า
หาเป็นวัดบุหรี่
มือนี้เลยกลับบ้านแน่นอนครับ รอ รอใส่ระบบครับ นี่ เฮ็ดเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ลองประมาณมัน ติด ระบบ เงียบครับขึ้นตู้เงียบ ระบบผ่านเบิดครับ ได้กลับบ้านนะครับมื้อนี้ แน่นอน อาจจะดึกแน่ครับ อาจจะกลับค่ำน้อยแต่เราจะได้กลับอยู่ แค่นั้น ทำมอเตอร์ รถดีครับ เสียเบียร์ทำ control เผื่อคนขับสองคนนะครับ เสียเบียร์ถนัดซ้าย คนขับอีกคนถนัดขวาครับเลยทำ control สองข้าง เฮ็ดดี เดี๋ยวซ้ำนี่แหละครับ ไม่ยังหลายครับวัยรุ่น รถเก่า ทำไปเช็คไป แต่เรารถเก่าๆเขาบ่เฮ็ดมันก็เกี่ยวเขายากครับเราก็ต้องมาเฮ็ด เป็น เหลือแต่ของผมครับอยู่บ้าน
ก็ไปพี่ไป
อยู่อูปลาเราแหละ
ลอง ตอนนี้มันมันหมุนแล้วแต่ว่ามันรั่วตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมกำลังดัดดัดเกลียวอยู่พี่
อืม
เกลียวท่อยาวมันหมุนไม่ได้ผมจะลองไง เปลี่ยนดิ
เปลี่ยนมันย้อยหยดหยด
นั่นแหละ พี่จะปิดร้านบอก
นะครับ
ไปไปนี่เดี๋ยวย้ายไปเลยมันรั่ว รั่วแรง ไม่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 ทีแรกติดมันไม่หมุนผมเลยไล่ไข่เบอร์เบอร์สิบสี่ไอ้ข้างปั๊มอ่ะนั่นแหละ มันหมุนแล้วตอนนี้น่ะแต่ว่ามันมันรั่ว
นะครับ
รั่วแรงเลยแหละ
สวยงามแบบเหลืออย่างเดียวครับเหลือเฮ็ด ท่อเขาเนี่ยนะครับ เหลือบ่หลาย เจอกันอู่ปลาเราครับ ผมก็จะได้ทำ
ซื้อมาวันนั้นเก้าถังอ่ะ เรียก เก้าถัง ใช่รถผมคันเดียวผมเติมเองกับมือด้วย มันมีมันมีตัวไล่ตัวไล่ไปประมาณถังกว่าๆแล้วผมไม่อยากใส่ไงที่ว่าเรา
นะครับ
เราใส่ปุ๊บเราเรายิงไล่สายไง แล้วมันก็รั่วเลย
รถ
ใช่
รถคันนี้นี่จบทุกอย่างครับ ช่วงล่างก็ใหญ่ครับ จบ
ไม่มีนะตอนตอนนี้ก็มีรั่วแค่ปั๊มพี่แหละแต่เมื่อเมื่อวานมันรั่วไปถังหนึ่งแล้วข้างใน สายสายที่เราขันขึ้นล็อกไว้น่ะมันไม่อยู่
ครับ โบใหม่
แนวแนวมันไม่หลุด
สวยครับ
เลยมาเติมเพิ่มอีกเช้าถังหนึ่งก็ใส่ถังไป
มีไฟดากพร้อมครับ
นั่นแหละเดี๋ยวไปเลยไปเลยแวะไปเลยนั่นแหละ
มีไฟดาก
มันก็ถอดไม่ยากมันถอดกี่ตัวอีกที
เทเลอร์ก็มาแล้วครับเทเลอร์มาด้วยเลยวันนี้
นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวไป สักพักนึงอ่ะสักชั่วโมงหนึ่งไป
สุดยอด สองชั่วโมงเว้ย
กำลังเนี่ยกำลังดัดเราจะยกขึ้นใส่แล้วก็ปั่นดูก็ไปเลยเลย
เออ
อ่าได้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 
ครับ
โอเค
คันนี้เหลืออย่างเดียวครับนี่เหลือปาก
ได้ได้ได้
เหลือปากคอครับ แต่เพชรนี่จบ สำรถคันใหม่แล้วครับ ไปเย็ดปากคอน้ำเบิดงบ
งบบ่เบิดดอกเวลาเบิด
<laughs> เวลาเบิด
เอองบบ่เบิด
<laughs> เวลาหมดก่อน
เมียบอกว่าสู้ว่าซั่น
สู้
นี่แหละ เดี๋ยวนะ
สู้เหมือนเดิม งามมาพี่น้องเฮ็ดไหมเหรอ งามครับ รอแต่ดัดท่อแล้วก็ลองมึงครับ ก็จะไปเลย ผมมาเฮ็ดซอยเซเบียนี่ ว่าแม่นสิเกือบ โอ้ อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วครับอาทิตย์กว่าเกือบสิบมื้อครับ ว่าแม่นเกือบสิบมื้อผมมาเที่ยวไปเที่ยวมาซอยเซียเบียอยู่นี่ ก็มาจับมันนี่ซอยแล้วครับเพราะว่า ผมอาศัยเซียเบียเช็ครถให้นำ อาศัยแกกันครับ ไปซอยผมกับพาลูกน้องผมมาซอยสองคน นี่ครับดัด ดัดนี่แล้วก็จิ จบเอาขึ้นแล้วครับ เนี่ย เดี๋ยวเอาไปก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บเก็บแต่พวกกันนี่ห้องเรา เก็บเตรียมมาขึ้น เดี๋ยวดัดครับ ฮะ เข้ามาแล้วกลับ ทีมเกียร์ตัวหนึ่งว่า มันยาว สี่เมตรกว่าสี่เมตรห้าสิบ
ผมแม่ง มึงขึ้นในเจ้าของมึงขึ้นเลยกูเนี่ย
ไปย่างหาเก็บของ โอ้ สุดยอดครับ
แต่เป็นเอาขนาดเราใส่ถังเดียวเลย
ถ่ายเบิ่งครับ เอาเทรลเลอร์เทรลเลอร์ก็เตรียมมารับแล้วครับ เหลือแต่ร่องแค่นี้ ก็จะได้กลับบ้านแล้ว ผมก็อาจจะได้เดินทางต่อครับจักสิได้เห็นรถเจ้าของอยู่บุ อาจจะได้กลับบ้าน ว่าพ่อใหญ่อยู่บ้านเสียครับ นี่ครับ เอาครับ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรนะครับนี่แหละ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ